สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสำนึกผิดแล้วดิว อริสราส่งของไปให้ชาวบ้าน 750 ครัวเรือนเดือดร้อนจากเสียงพลุจากกรณีที่สาวดิว อริสราทองบริสุทธิ์และเซบาสเตียนลีได้โชว์ช็อตหวานสุดยิ่งใหญ่จุดพลุฉลองวันเกิดดิว อริสราทองบริสุทธิ์แต่งานนี้เกิดประเด็นดราม่าทำให้ถูกด่ากันสนั่นโลกโซเชียลซึ่งทางด้านเพจเจ๊มอย108ก็ได้ออกมาเผยว่าโอ้โหของที่ชีดิวเอาไปให้ชาวบ้าน 750 ครัวเรือนปาดงั้นกูอวยยศให้เลยละกันเผื่อแม่จะใจดีส่งขนมมาให้กูบ้างขอให้วันเกิดปีนี้ของแม่เป็นปีที่ดีนะแผลบแผลบปลอแม่ป่วยแม่แอดมิดแม่ไปไม่ได้แม่ส่งคนไปจัดการแล้วจ้าขออนุญาตลุงป้านาอาในภาพสวยหล่อทุกคนเลยจุ๊บจุ๊บขอขอบคุณข้อมูลจากที news ขอบคุณค่ะ